สวัสดีครับพบกับพวกเราทีมงานลอดดาก เราจะมาแจกทีเด็ดให้กับเพื่อนๆทุกวันวันละ 4 คู่ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดทีเด็ดใหม่ๆ วิเคราะห์สดๆทุกวัน อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ ทีเด็ดลอดดาก 4 คู่วันนี้ คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างฮอลแลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของบอสเนีย ฮอลแลนด์ถือว่าทำผลงานได้ไม่เข้าเป้ามากนะครับพอหลังจากที่ลงเล่นในยูฟ่าเนชั่นลีกไปแล้ว 4 นัด เก็บชัยชนะมาได้แค่เกมเดียวเท่านั้นที่เหลือเป็นการเสมอ 2 และแพ้ไป 1 เกมครับ โดยเกมล่าสุดครับพวกเขาบุกไปเสมอกับอิตาลีมาได้ที่สกอร์1-1 และสำหรับการลงเล่นในบ้านเกมนี้ แฟรงค์เดอบัวหวังคว้า 3 แต้มสถานเดียวแน่นอน มาทางฝั่งบอสเนียครับ ปัจจุบันรั้งอันดับที่ 4 ของกลุ่ม โดยเก็บแต้มมาได้แค่ 2 คะแนน หลังจากที่ลงสนามไปแล้ว 4 นัดในยูฟ่าเนชั่นลีก โดยผลงานล่าสุดคือเกมที่บุกไปแพ้ให้กับโปแลนด์ที่สกอร์ 3-0 ทำให้ตอนนี้สถานการณ์ของทีมมีโอกาสตกรอบสูง และสำหรับการบุกมาเยือนครั้งนี้ พวกเขาก็คงจะมาในรูปแบบเน้นรับ และรอสวนตามสไตล์ ราคาเปิดมาที่ฮอลแลนด์ต่อลูกครึ่ง เจ้าบ้านฮอลแลนด์หวังชนะสถานเดียวเพื่อโอกาสเข้ารอบ ซึ่งเกมนี้ขุมกำลังและแนวรุกของทีมพร้อมลงสนามทุกรายทำให้ไม่ใช่งานยากอะไรที่จะเอาชนะบอสเนียครับ ซึ่งยังไม่ชนะใครในซีซั่นนี้ แถมเกมเยือนนัดล่าสุดก็แพ้ยับให้กับสวิตเซอร์แลนด์มาอีกด้วย ฉะนั้นไม่คิดเยอะจัดฮอลแลนด์ยิงเพลินแน่นอน ฟันธงเกมนี้ฮอลแลนด์ ราคาบอลวันนี้ฮอลแลนด์ต่อลูกครึ่ง ทัศนะผลแข่งฮอลแลนด์ 4 บอสเนีย 1 มาต่อกันคู่ที่ 2 ครับ เบลเยียมพบกับอังกฤษ เบลเยียมลงเล่นในรายการนี้ไปแล้ว 4 นัด และสามารถเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งไปได้ 3 นัด และแพ้ไป 1 นัดครับ ส่งผลให้ตอนนี้ขยับขึ้นมารั้งตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่ม ซึ่งในเกมวันนี้จะได้เปรียบด้วยการลงเล่นในบ้านของตัวเอง และการเก็บ 3 แต้มอีกครั้งก็จะการันตีการเข้ารอบทันทีครับ อังกฤษของกุนซืออย่างแกเรธ เซาเกต พาทีมคว้าชัยมาได้ 2 เสมอ 1 และแพ้ 1 จาก 4 นัดแรกของยูฟ่าเนชั่นลีกรอบแบ่งกลุ่ม และเกมล่าสุดครับก็พลาดท่าแพ้ให้กับเดนมาร์ก0-1 ปัจจุบันรั้งอันดับที่ 3 ของตารางมีอยู่ 7 คะแนน สำหรับการบุกมาเยือนในเกมวันนี้ คาดว่าพวกเขาจะเน้นเกมบุกเหมือนเดิม เพื่อลุ้นโอกาสเข้ารอบเช่นกัน ราคาเปิดมาที่เบลเยียมต่อปปครับ น่าจะเป็นอีกเกมที่สู้กันได้อย่างสนุก เพราะเป็นทีมที่มีนักเตะฝีเท้าดีทั้งคู่ แต่ท้ายที่สุดแล้วเจ้าบ้านอย่างเบลเยียม ก็ยังเป็นทีมที่ดีกว่าสำหรับเกมนี้ ที่ได้เปรียบทั้งเรื่องสภาพแวดล้อม และสถิติในบ้านยังข่มอังกฤษอยู่ และสุดท้ายก็น่าจะคว้าชัยไปได้ตามคาดในที่สุด ฟันธงเกมนี้เบลเยียม ราคาบอลวันนี้เบลเยียมต่อปปทัศนผลแข่งเบลเยียม 2 อังกฤษ 1 มาต่อกันคู่ที่ 3 ครับ เดนมาร์กพบกับไอซ์แลนด์ เดนมาร์กทำผลงานได้ดีเกินคาดหลังจากการลงเล่นในยูฟ่าเนชั่นลีกไปแล้ว 4 นัด สามารถเก็บชัยมาได้ 2 เกม เสมอ 1 และแพ้ไป 1 เกม ทำให้ตอนนี้มีแต้มอยู่ 7 แต้ม รั้งเป็นอันดับที่ 2 ของกลุ่ม ซึ่งการลงเล่นในนัดนี้ไม่มีปัญหาในการจัดทัพแต่อย่างใดครับ เพราะนักเตะตัวหลักพร้อมลงสนามทุกราย ทั้งฝั่งไอซ์แลนด์ลงเล่นในรายการนี้ไปแล้ว 4 นัด และแพ้รวดมาทั้ง 4 นัดครับทำให้ตอนนี้ยังไม่มีแม้แต่คะแนนเดียว พร้อมกับรั้งอันดับสุดท้ายของกลุ่ม และตกรอบแน่นอนแล้วสำหรับการบุกมาเยือนเกมนี้ สภาพทีมก็สมบูรณ์ไม่ต่างจากเจ้าบ้านเช่นกัน ราคาเปิดมาที่เดนมาร์กต่อลูกควบลูกครึ่งครับ คืนนี้เชื่อว่า 3 คะแนนก็คงตกเป็นของเดนมาร์กแน่นอน เพราะยังดีกว่าทีมเยือนทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะศักยภาพของนักเตะที่เหนือกว่าชัดเจน และผลงานก็คงเส้นคงวาด้วย แม้ต้องยิงถึง 2 ประตูขึ้นไป แต่มองว่าไม่ใช่ปัญหานักเตะแดนโคนมแน่นอน ฟันธงเกมนี้เดนมาร์ก ราคาบอลวันนี้เดนมาร์กต่อลูกควบลูกครึ่ง ทัศนผลแข่งเดนมาร์ก 3 ไอซ์แลนด์ 0 คู่สุดท้ายครับ อิตาลีพบกับโปแลนด์ เวลาเที่ยงคืน อิตาลียังทำผลงานในรายการนี้ไม่ค่อยจะเข้าเป้าเท่าไหร่ โดยพวกเขาลงเล่นไปแล้ว 4 นัด เอาชนะคู่แข่งมาได้แค่เกมเดียว ที่เหลือเป็นการเสมอไปอีก 3 เกม ปัจจุบันรั้งอันดับที่ 2 ของกลุ่มมีอยู่ 6 คะแนน ส่วนในเกมคืนนี้กลับมาเล่นในบ้านก็ถือว่าได้เปรียบทีมเยือนอยู่ค่อนข้างมากครับ โปแลนด์โชว์ผลงานได้น่าประทับใจมากกว่าเจ้าถิ่น หลังจากการลงเล่นในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกไปแล้ว 4 นัด คว้าชัยชนะมาได้ 2 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม ปัจจุบันรั้งอันดับที่ 1 ของกลุ่มมีอยู่ 7 ซึ่งเกมนี้หากบุกมาชนะได้ก็จะการันตีการเข้ารอบทันที ราคาเปิดมาที่อิตาลีต่อครึ่งควบลูก เจ้าบ้านต้องการชัยชนะในตอนนี้ แต่ก็คงไม่ใช่งานง่ายๆแน่ เนื่องจากทีมเยือนกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจมากๆครับ นักเตะค่อนข้างทำผลงานได้ดี เพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้ยังเชื่อว่าทีมเยือนจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อย เชียร์โปแลนด์ดีกว่า ฟันธงเกมนี้โปแลนด์ ราคาบอลวันนี้ อิตาลีต่อครึ่งควบลูก ทัศนะผลแข่ง อิตาลี 1 โปแลนด์ 1 ขอขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมและรับฟัง วิเคราะห์ทีเด็ด4คู่จากช่องลอดดากไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ
มาแล้วไปเลย 0.9 ค่าน้ำเราแจกกันทุกราคาให้คุณมากกว่าทุกเจ้า10 เท่า แอดมาเป็น member คุณก็มีสิทธิ์เข้าเส้นทางจะเป็นเศรษฐีวันไหนคุณรวยขึ้นมาก็มีสิทธิ์เล่า เอาตังค์ไปผ่อนบ้านเอาไปซื้อคอนโด เอาตังค์ไปผ่อนรถเอาไปซื้อแลมโบ คลิกลองคลิกก็มาเป็นเจ้าแห่งคาสิโนเว็บดีเว็บเดียวเว็บดังมีเงินเป็นกลางใครๆก็ไม่ say no 8 8 8